ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากดินเหนียวเพื่อคอยรับใช้มนุษย์ชื่อของสิ่งนั้นก็คือโกเลมสำหรับเรื่องราวของโกเลมจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับโกเลมตามตำนานของชาวยิวเป็นยักษ์สูง 2-30 เมตรส่วนมากจะทำงานเป็นผู้เฝ้าประตูต่างๆที่มีความสำคัญร่างของโกเลมจะเป็นหินรูปร่างใหญ่โตเดินช้าส่วนมากจะอยู่ในเขตทะเลทรายว่ากันว่าพระชาวยิวในเมืองปรากเมืองหลวงของเชสโกสโลวาเกียเป็นคนสร้างโกเลมขึ้นในตอนนั้นชาวยิวที่อาศัยอยู่ในสลัมของปรากกำลังถูกข่มเหงโกเลมจึงได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องโกเลมนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากดินเหนียวและจะมีชีวิตเมื่อพระเขียนคำว่า shem ซึ่งแปลว่าชื่อบนกระดาษหนังและใส่เข้าไปในปากของมันนอกจากนั้นพระยังเขียนคำว่า EMETH ที่แปลว่าสัจจะลงบนหน้าผากของมันโกเลมนั้นคือศาสตร์แห่งการสร้างข้ารับใช้ตามคติความเชื่อของชาวยิวและยูดาห์การสร้างโกเลมนั้นสามารถสร้างได้โดยการนำมูลดินมาปั้นเป็นรูปมนุษย์มีระยางทั้ง5ครบสมบูรณ์คือศีรษะแขนและขาการที่จะให้โกเลมมีชีวิตขึ้นมาได้นั้นคือการฝังรูปจารึกถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์คำว่า EMETH เป็นภาษายิวซึ่งมีความหมายว่าสัจจะซึ่งอาจจะเขียนลงไปบนแผ่นกระดาษแผ่นไม้หินหรือสิ่งใดก็ตามที่สามารถลงอักขระได้ โกเลมนั้นเปรียบได้กับชิกิกามิหรือผู้รับใช้ตามคติของชินโตซึ่งจะคอยรับคำสั่งของเจ้านายและนำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโกเลมนั้นเด่นเรื่องพละกำลังทางกายภาพและความทนทางร่างกายแต่ด้อยในเรื่องของพลังเวทและการต้านทานพลังเวทรวมไปถึงความเร็วและความคล่องตัวนักเวททั่วไปจึงนิยมให้โกเลมเป็นหน้าด่านคอยตั้งรับขณะที่ร่ายเวทเพื่อป้องกันศัตรูที่จู่โจมเข้ามาโกเลมถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามีจิตแต่ไร้วิญญาณคือโกเลมตายไปแล้วจิตก็จะหายไปไม่สามารถเกิดใหม่ได้หรือสร้างใหม่ให้มีความทรงจำของตัวเดิมได้เพราะไร้ซึ่งวิญญาณซึ่งเป็นที่พำนักของจิตมีแต่เพียงพลังเวทจากอักขระ EMETH เท่านั้นที่สามารถทำให้โกเลมยังขยับตัวต่อไปได้การที่จะทำลายโกเลมนั้นแสนง่ายดายก็คือลบตัดหรือทำลายแผ่นอักขระ EMETH ให้เหลือเพียงเม็ดซึ่งแปลว่าความตายเมื่อทำเช่นนั้นโกเลมก็จะสิ้นชื่อกลับไปเป็นธุลีดินดังเดิมเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของโกเลมผู้รับใช้ที่ถูกสร้างขึ้นจากดินนะครับสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้แล้วชอบนะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ